And yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.
โกโกวา ชีเดียกันดีนะ
เฮ้ยเล่นไปเล่นมาระวังนะ ระวังตุ๊กตาผีมันอาละวาดนะ ตุ๊กตาผีมีจริงหรือเปล่านะ
มีจิน
จริงเหรอคะ ฮะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ไหนนะ ฮะ
ที่เอาบ้านผีสิงค่ะ
เหรอไปดูสิมันมีตุ๊กตาผีหรือเปล่าปะ
นี่
พอใจแล้วพอใจตามพี่ดีพร้อมไป
มันก็ต้องนี่พี่แม่บุ้ง
เหรอ เอามีคนเขาเห็นมีตุ๊กตาออกอาละวาดใช่ไหมพี่ดีพร้อม เป็นตุ๊กตาผีใช่ไหมคะ มันเห็นเขาบอกว่ามันมาอยู่บ้านเราเน่ะ โดนไปดูสิไปดูสิมันใช่เปล่า
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เลยนะ
อยู่ตรงไหนคะ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเดินไปดูสิ
เดี๋ยวพี่ก็ดูคุณ
เฮ้ยมีเครื่อง พอใจเข้าไปดูสิคะเฮ้ยอะไรนั่นอะไรนั่น พี่ดีพร้อมนี่อะไร เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวจะไปหัวเล่น
เฮ้ย เฮ้ยตุ๊กตาผีเปล่า เฮ้ยไปเร็วตุ๊กตาผีมาแล้วมาแล้ว มันตามมาแล้วเร็วมันอาละวาดแล้ว เร็ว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  ไม่เข้าบ้านเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วนะ หัวใจเร็ว
ตามหลังมานี่
เฮ้ยมันตามหลังมาแล้ว เร็ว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 มาเข้าบ้านเลยเร็ว เร็วเร็ว มาเข้าบ้านมาเข้าบ้านมาเข้าบ้านค่ะ เอ้ยเข้าบ้าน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 เราเร็วเร็วมันตามมาแล้วพี่ที่พร้อมหัวใจเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
เฮ้ยตรงนั้น
โอ้ย โอ้ตุ๊กตาผีมาแล้ว
พี่ตะโกนแล้ว
เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่ตัวนี้หรือเปล่า เฮ้ยมันเข้ามาบ้านเราเฮ้ยเราทำยังไง เฮ้ยต้องอะไรไปยิงมัน เอาเจ้าปีศาจเจ้ามาได้ไงเอาพร้อมยิงมัน ตายแล้ว